มาสวัสดีจ้าเร็ววันนี้
มดกัดเนี่ย
เร็วๆมาสวัสดี
มดมดกัดเนี่ย
ไหน
มด
มดกัดตรงไหน
กัด มดกัดเนี่ย
มดกัดเนี่ย
มดกัด
กัดเจ็บไหม
มดกัดเนี่ย
กัดเจ็บไหมลูก
มดกัดเนี่ย
มดกัดเนี่ย ไหนใครมดกัด
มด มดกัดเน
มี่ดกัดเนี่ยหน้าพี่พลอยทำไมดำจังเลย
ย
<laughs> เปื้อนเลยหน้า ไอชิด ไอชิดมึงยังกัดมือลูกย้ายมึงลูกนี่มือบาดเป็นยังเนี่ย ฮะ
แข็ง
จ๋า
ไฟ
พลอยแหละ อย่าลงไปนะลูกอย่าลงไปอย่าลงไป เดี๋ยวยายปิดไลฟ์ก่อนนะ สวัสดีจ้าก่อนลูกอ่ะจ้าสวยๆมาเอาเอาจ้ามาทำทำเหมือนเหมือนแม่แอนอ่ะแม่แอนทำยังไง
ปู ปูยายปูยาย
ดิ นึกว่าเป็นคนตลกอ่ะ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 
ช่วย
สวยกว่านี้จะมีอีกไหม
อะไร ไม่
สวยอ้วนตรงไหนผู้ใดเขาว่า
ว่า
บายบายนะบายบายแล้วนะบายบายก่อนนะ
ยังไปเยี่ยว
บายบายเบิ้งเบิ้งเบิ้งยายพาบอกมานี่มานี่ยายพาบอกเอง
ช่วย
<laughs> นางแบบเอาเอาเอาบอกก่อนว่าหน้าดำ อย่าลืม บอกพูดตามยายก่อน
ช่วยนี
อ๋อสว่ยกว่านี้จะมี อีก
ไม่ ยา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 ย
หันเขียว
เจ้า
หันเขียวหันเขียว
ต้องไปต้องไปต้องไป
จับไปก่อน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 
อื
มามามาพูดตามยายก่อนยายจะปิดยายจะปิดไลฟ์แล้วอย่าลืม
ม
พูดตามยาย
จริง
กดซับ
ดูทับ
สไคร
ใช่
ให้น้องเพชร
เขาเป็ด
พี่พลอย
พี่คอย
ด้วยนะคะ
ฮ่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย อ่าบ๊ายบายอ่ะวันนี้จะไปเอาคุณไอทิศมาไอทิศมานี่ พี่พลอยเสร็จแล้วน้องเพชรมา มาเร็วๆน้องเพชรบอกง่ายจังฮึบ
จี
โอ้ยไอทิศอย่างอย่าลืม
ขวัญ
<laughs> ของขวัญไม่มีหรอกของขวัญอย่าเพิ่งออกนอกลู่ทาง
ป้า
ไม่มีป้าหรอก <laughs> อย่าลืมเอาใครมั่ง
ไว้
ของขวัญ <laughs> แล้วใครอีก
ขวัญ
ย่าแตน
แดง
ย่าอยู่ไหน อย่าเต้นพี่มัธยาไง
ปะปะปะ
ฮะอะไร
มาด้วย
จบไปแล้วคิดโย่เลยนะ
หัว มา
มองมึงมึงพูดตามยายนะฟังนะจะฟังยายพูดไหมฟังนะ อย่าลืม พูดตามก่อน อย่าลืม อย่าเตะขาห้วย อย่าลืม จะพูดตามไหม อย่าลืม
อีที่เจ๊
ซับสะ
ได้
ใคร
ไข่
ให้น้อง
ให้น้อง
เพชร
เพชร
และพี่
แฮปปี้
พลอย
พลอย
ด้วยนะคะ
มันมัน
<laughs> ด้วยนะคะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บังคับก่อนคนนี้บังคับจะได้ไหมมึงเจ้าว่าเบิ้งอ่ะบ่ได้บังคับไปยังไงดิ สวัสดีค่ะก่อน เนี่ย น้อยสวัสดีค่ะยังน้อยจะเข้ามาแล้วจะเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆสวัสดีค่ะแล้วแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย น้อยจ๋า อย่ามานะ แต่ถ้าใครดื้อมาเลย ตาน้อยจะมาแล้วตาน้อยอ่ะ กลัวไหม
อืม อืม อืม
ขันเขียว
อ
ไอ้ขันเขียว
ื ม
เอาหัวไหล่ตูดให้ยายดูก่อน
วายายจุด
หัว ไหล่ตูด หัวไหล่ตูด หัวไหล่ตูด
จุด
หัวไหล่ตูด
จุด
พูดพูดเลยทำเลยเอา
หัวใจกู
หัวไหล่ตูด หัวไหล่ตูด ไหนหัวไหล่ตูดคนนั้นน่ะอยู่ไหน หัวไหล่ตูด
หัวไหล่
ดูดูพี่พลอยดูน้องเพชรทำ
หัวไหล่ตูด
หัวไหล่ตูด
ยังไป
ฮะแดง
ยังไป
แดงไปไหนอะลูก
ยังไป
เออแดงไป โอเคนะคะเดี๋ยวเจอกัน เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายพี่พลอยดูนี่พี่พลอยดูยายทำ พี่พลอยดูบ๊ายบาย เฮ้ยดูยายทำนี่อ่าเราเพชรทำแล้วไงดูดูพี่พลอยทำยังบ๊ายบาย ว้าอย่าดึงผมพี่ไม่เอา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 ลูกอ่า บ๊ายบาย มาแล้วไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ หัวไหล่ตูด <laughs> ให้ดูพี่พลอยทำดูน้องเพชรทำ